อยากค้าขายดีต้องจำหมายเลขบัญชีให้ได้ ยุคนี้เป็นยุคโซเชียล ยุคมือถือ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ค้ากทมนะคะเปิ้ลก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ ที่อยากจะมาแบ่งปันมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เรื่องของการค้าการขายหรือว่าเทคนิคการเพิ่มยอดขายนะคะ วันนี้มันก็มีเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งคือ ซึ่งสามารถช่วยในเรื่องของการเพิ่มยอดขายให้กับเราได้นะคะ ซึ่งเปิ้ลก็เจอกับตัวเองนะคะ เป็นประสบการณ์ตรงที่อยากจะมาเล่าแบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆนะคะ ได้รับฟังได้รับชมกันนะคะ เผื่อจะเป็นแนวทางเป็นไอเดียนะคะ ว่าอยากค้าขายดีต้องจำหมายเลขบัญชีให้ได้นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องจริงเลยนะคะ เพราะไม่ว่าทุกวันนี้ไม่ว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะมันจะเป็นการสะดวก เพราะว่า ส่วนหนึ่งคือยุคนี้เป็นยุคโซเชียลยุค มือถือเนาะไม่แทบจะไม่มีใครไม่มีมือถือนะคะแล้วที่สำคัญคือช่วงนี้มีในเรื่องของคนละครึ่งนะคะใกล้จะหมดไปแล้วนะ สิ้นเดือนใครมีคนละครึ่งก็รีบใช้ไปนะคะ หรือว่าถ้าเราเป็นแม่ค้าเนี่ยเราก็บอกเตือนลูกค้าด้วยนะคะ ว่ามีคนละครึ่งหรือเปล่ามีให้รีบใช้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหมดอายุแล้วนะคะ จะเป็นการที่เดี๋ยวน่าเสียดายอ่ะเนาะถ้าเราใช้สิทธิ์ไม่เต็มที่เนาะเรื่องของเราชนะมาตรา33ที่สำคัญนะคะ ก็บางคนนะคะเขาก็ยุคนี้เปิ้ลสังเกตนะว่าลูกค้าหลายๆคนค่อนข้างที่ทันสมัย อาจจะเป็นบางพื้นที่เนาะแต่ว่าพื้นที่ที่เปิ้ลเจอเนี่ยเป็นลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทันสมัย แล้วก็เป็นกลุ่มของวัยสร้างงานนะคะซึ่งวัยสร้างงานเหล่านี้เขาก็จะแบบ เขาก็ค่อนข้างทันสมัย แล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่าจะพกเงินสดไม่มาก แต่ จะมีเงินผ่านแอปผ่านมือถือนะคะ ก็คือจะใช้เงินผ่านมือถือกันเสียส่วนใหญ่ หลายๆร้านมีอาจจะมีแบบ True Money Money Wallet อะไรเงี้ย ก็เป็นโอกาสดีให้กับร้านค้านั้นๆนะ ถ้าเรามีบริการทุกช่องทางมันก็เป็นโอกาสให้ กับเราให้กับร้านของเรานะคะ ซึ่ง ก็อย่างที่เปิ้ลสังเกตลูกค้าส่วนใหญ่ณตอนนี้นะคะ ก็คือแน่นอนแหละหลายๆคน ไม่พกเงินสดมาก อาศัยว่าไปกดเงินใกล้ที่ทำงานหรือว่าใกล้บ้านหรืออะไรประมาณนี้วางแผนแบบ คืออาจจะในเรื่องของการเซฟเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่า หลายๆคนแบบบางทีเจอปัญหาตู้ ATM เสีย ใช้ไม่ได้นะคะก็พลาดไป แต่ถ้าเกิดว่า เราในฐานะที่เป็นแม่ค้าหรือคนค้าคนขายเนี่ย ถ้าเราจำหมายเลขบัญชีของเราได้เนี่ย เราสามารถให้ลูกค้าเนี่ยค่ะโอนเงินเข้าหมายเลขบัญชีเราเลยได้เลยนะคะ มันก็เป็นการที่แบบไม่เสียโอกาสในเรื่องของยอดขาย ลองคิดดูสิว่าถ้าเกิดคนละ40 50 แล้ว10คนล่ะ ยอดขายก็ 400-500 แล้วเนาะ แล้วมันจะเป็นการที่แบบ มันจะเป็นการสร้างฐานลูกค้าหรือว่าให้ลูกค้าจดจำว่าอ๋อถ้าไม่มีเงินสดมาร้านพี่เปิ้ลได้อะไรประมาณนี้มาร้านเราได้อะไรประมาณนี้นะคะก็เปิ้ลก็เจอประจำนะนี่คือเหตุผลที่อยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าบางคนอ่ะถ้าเกิดว่าไปตู้ ATM เสียเข้าผ่านแล้วผ่านเลยนะคะเพื่อนๆเขาไม่กลับมาหาเราเขาไม่กลับมาซื้อนะคะเขาก็ไปร้านข้างหน้าหรือบางคนแบบเฮ้ยเอาเงินมาไม่พอหรือลืมกระเป๋าตังค์อย่างเงี้ยค่ะแต่เขามีมือถือนะคะเขาก็สามารถใช้มือถือโอนเงินให้กับเราได้เลยแต่ถ้าเราจำหมายเลขบัญชีไม่ได้มันก็พลาดโอกาสเหล่านี้ไปนะคะซึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เปิ้ลอยากจะมา แนะนำนะคะอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังซึ่งเปิ้ลเจอประจำเลยนะเพราะลูกค้าหลายๆคนที่แบบอย่างที่เจอก็คือแบบพี่โอนได้ไหม โอนได้ไหมผ่านธนาคารได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลายๆคนบางทีคือถ้าเขาไปกดบางทีถ้าเขาไปกดเงินกดอะไรเงี้ยเขาก็จะเสียเวลาเพราะมันเป็นวัยเร่งรีบมันเป็นช่วงเวลาที่เร่งรีบอะเนาะถ้าเราบอกว่าได้นะคะเพื่อนๆเชื่อไหมว่ามีลูกค้าหลายๆคนนะเขาแบบ รู้ว่าร้านเราโอนได้อะไรเงี้ยพอเราบอกโอนได้บางคนก็ถามเราบางคนเราต้องใช้ไหวพริบเองเอ๊ะ บางคนแบบคือเขาบางคนเขาก็ไม่กล้าหรือว่าเราดูสัญญาณเนาะสัญญาณที่แบบจะบ่งบอกว่าเอ๊ะคนนี้อาจจะแบบ แบงค์พันแบงค์500แล้วเขาไม่กล้าซื้อเขาเกรงใจเราเงี้ยเขาอาจจะแบบไปกดตังค์มาใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะมันก็มีหลายเหตุผลหลายปัจจัยเงี้ยเราก็บอกเอ้ยโอนก็ได้นะอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกดีนะอ๋อโอนได้ด้วยเหรอได้เงี้ยเราก็จำหมายเลขบัญชีก็บอกเขาไปเงี้ยวันหน้าเขาก็รู้เอ้ยแม่ค้าค่อนข้างที่จะแบบ ตอบรับหรือว่าเป็นกันเองอะไรเงี้ยเขาก็เขารู้จักเราก็เขาแบบรู้สึกว่ามีความเป็นกันเองรู้สึก ประทับใจอะไรเงี้ยเขาก็ มีลูกค้านะ คนหนึ่งอะที่เขาซื้อแล้วเขากลับเขาแบบโอนเงินมีหมายเลขบัญชีเราแล้วใช่ไหมวันต่อมาเขาก็แบบเฮ้ยพี่เอาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแล้วเขาโอนนะพี่นะโอเคแล้วก็จัดให้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมาซื้อเราประจำเลยนะคะ กลายเป็นว่าแบบหนึ่งสร้างฐานลูกค้าที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะเป็นคือสร้างความเป็นกันเองด้วยแล้วก็เป็นมิตรด้วยลูกค้าก็มาซื้อเราโดยที่เขาก็ไม่ต้องเสียเวลาของเขาอะไรประมาณเนี้ยนะคะนี่ก็เป็นการที่เพิ่มยอดขายให้กับเราได้เลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็เป็นการสร้างลูกค้าสร้างความสัมพันธ์ให้กับลูกค้าแล้วก็ อาจจะเกิดการแนะนำก็ได้เอ้ยร้านนี้ดีนะมีการโอนได้ด้วยนะอะไรเงี้ยแบบซึ่งมันก็น้อยมากนะคะที่ร้านค้า บางร้านอาจจะไม่มีในเรื่องนี้เนาะแต่ว่าถ้าเราแบบต้องขายความแตกต่างคือสร้างความเป็นกันเองคือใจเขาใจเราอะค่ะ สิ่งที่ทำนี่คือใจเขาใจเรานะเราเข้าใจเลยนะบางทีบางคนเฮ้ยบางทีเรา เราไม่มีตังค์อ่ะบางทีที่ตังค์ไม่พอเงี้ยโอนได้ไหมสะดวกไหมอะไรเงี้ยแล้วแม่ค้าก็ตอบรับเงี้ยเราก็รู้สึกดีแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันหน้าเรามาซื้อร้านนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยโอนเอาอะไรเงี้ยมันก็สะดวกนะก็นี่ก็เป็นเทคนิคไอเดียที่เพื่อนเจอประจำนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาเล่านะคะเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะพยายามจำหมายเลขบัญชีให้ได้เพราะว่าถ้าเราจำได้เนี่ยก็เป็นโอกาสของเรานะคะเป็นการสร้างยอดสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางให้กับเรานะคะเพราะว่าทุกวันนี้แน่นอนละไม่มีใครแทบจะไม่มีมือถือเนาะและที่สำคัญคือมือถือมักจะผูกมักจะมีแอป ธนาคารอยู่แล้วนะคะซึ่งก็เป็นโอกาสดีสำหรับคนที่มองเห็นโอกาส นะเป็นโอกาสดีสำหรับคนที่เห็นโอกาส เป็นโอกาสดีสำหรับคนที่ไขว่คว้าโอกาสนะคะซึ่งเปิ้ลก็อยากจะมาแบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมแล้วก็ได้รับฟังนะคะเผื่อจะเป็นไอเดียให้กับตัวเองนะคะซึ่งจริงๆนะถ้าเปิ้ลถือว่ารายละเอียดกลุ่มเนี้ยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยตรงเนี้ยซึ่งเปิ้ลเจอแทบทุกวันเลยนะที่แบบมี โอนได้ไหมอะไรได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะก็เจอทุกๆวันเลยจนแบบเฮ้ยเราน่าจะต้องมาบอกกับพี่ๆน้องๆช่องของเรานะคะให้ได้รับ ทราบให้ได้รับรู้กันนะคะเผื่อจะเป็นไอเดียเผื่อจะเป็นแบบคือมันจะเกิดสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นนะคะเป็นความสัมพันธ์ซึ่งบอกตรงๆเลยนะพอเราคิดไม่เหมือนใครเนี่ยมันก็มีความสุขนะมันทำให้เราเกิดสิ่งที่ได้รับมามันก็ย่อมผลต่างจากคนอื่น แล้วก็เกิดความประทับใจเกิดความเป็นกันเองเกิดความแฮปปี้นะคะเปิ้ลก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆเป็นอย่างยิ่งนะคะก็อย่าลืมเอาไปใช้กันด้วยนะใช้ดีอย่างไรแล้วก็มาเล่าให้เม้นมาเล่าให้เปิ้ลฟังด้วยนะคะเปิ้ลจะได้มีกำลังใจเนาะแล้วก็เฮ้ยแบบคือเราอะอยากให้คนที่แบบฟังเราไปใช้ประโยชน์เกิดผลอะ เราได้รับรู้สิ่งแล้วเนี้ยเราก็ รู้สึกดีนะคะรู้สึกมีกำลังใจรู้สึกมีแรงผลักดันในการที่อยากจะทำคลิปเราต้องพยายามที่จะแบบเฮ้ยมาเล่าสู่ให้กับพี่น้องช่องเรา FC ช่องเราได้ฟังได้รู้กันนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะใครเอาไปใช้ได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะสำหรับใครที่ อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการค้าการขายโดยเฉพาะเรื่องของหมูปิ้งนะคะถามมาได้ข้างล่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวเปิ้ลว่างเปิ้ลก็จะตอบให้ทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย